สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตขึ้นข้อความหัวข้อแบบนี้นะครับอ่าจะเป็นเทมเพลตแบบไว้ขึ้นข้อความหัวข้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งได้เองเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีกี่หัวข้อ จะมีกี่ข้ออะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับยังไง มันใช้งานยังไง แล้วมันแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกครับมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยกันครับ ลิงก์ดาวน์โหลดครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้ครับ ดาวน์โหลดที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้เลยนะครับ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีฟอนต์ตัวนี้เนี่ยติดตั้งให้เรียบร้อยครับ กดที่ลิงก์นี้เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ พอเพื่อนๆได้ไฟล์แบบนี้เนี่ยให้ไปที่โปรแกรม Premiere Pro เลยนะครับ มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ให้เพื่อนๆหาแถบคำว่ากราฟิกด้านบนอย่างนี้นะครับ หาคำว่ากราฟิกนะ แล้วก็ลากไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนี่ยก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ลากมาใส่ในแท็บนี้ได้เลยนะ ลากมาใส่อย่างนี้เลย รอกระพริบนิดนึง อ่ามาแล้วนี่ครับ เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า lower third ครับ เพื่อนๆหาตัวชื่อว่า lower third นะ วี สามสิบสี่จุดสอง นะ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตที่เป็นแบบแนวแนวหัวข้อเนี่ย เป็นคลิปที่สองเลยนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเป็นคลิปที่สองแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปแจกไปแล้วนะ เพื่อนๆอาจจะย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้นะ คลิปนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะ มันก็จะเป็นแบบสวยงามอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ผมได้บอกเทคนิคหลายๆอย่างเนี่ยสำหรับวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยไปในคลิปนั้นค่อนข้างเยอะนะ เพื่อนๆอาจจะไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยมาดูคลิปนี้นะแต่คลิปนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะ วิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะบอกแบบไม่ละเอียดมากเท่าคลิปก่อนหน้านี้ละกัน แต่ก็อาจจะบอกการใช้งานทั้งหมดนั่นแหละ เออ ก็วิธีการใช้งานก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดที่ตัวมันครับ อ่ะ พอลากลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมบอกก่อนว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยผมทำมาที่ขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงที่โปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยมันใช้ได้ทั้งหมดนะ แต่เพื่อนๆอาจจะต้องย่อมัน เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงเนี่ยมันอาจจะใหญ่แบบประมาณอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดมันใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม มาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ มันก็จะพอดีแบบนี้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ที่ โฟร์ เค นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามช่องผมมาตั้งแต่แรกติดตามมาตลอดเนี่ย ผมจะบอกอย่างเงี้ยทุกคลิปนั่นแหละ ทุกคลิปเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าผมบอกทุกคลิป เพราะว่าไฟล์ทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมทำมาที่ขนาด โฟร์ เค นะ เพราะว่าผมชอบ โฟร์ เค นั่นแหละ เออ ผมก็เลยทำมาที่ โฟร์ เค แล้วก็เหตุผลที่ผมทำมาเป็น โฟร์ เค เนี่ย ผมคิดว่าไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ผมทำออกมาแล้วเนี่ย อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ไปยันแบบอนาคตไปเรื่อยๆอ่ะ เผื่อแบบอีก สอง ปี สาม ปีเนี่ย เพื่อนๆก็ยังสามารถใช้ไฟล์พวกนี้ได้นะ โดยที่คุณภาพเนี่ยมันยังคมชัดอยู่ เพราะว่า สองสาม ปีข้างหน้านั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไฟล์ โฟร์ เค เนี่ยน่าจะมาเป็นพื้นฐานแล้วแหละ ไม่ใช่แค่ว่า หนึ่งพันแปดสิบ แล้ว หนึ่งพันแปดสิบ ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่ามัน มัน มันค่อนข้างเล็กไปแล้ว สำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นหรือสำหรับอุตสาหกรรม YouTube ที วี เนี่ย เขาก็ยังใช้ หนึ่งพันแปดสิบ เป็นพื้นฐานอยู่นะ อันนั้นก็คือปกติของเขานั่นแหละ แต่สำหรับผมเนี่ย คนที่แบบบ้าไฟล์วิดีโอแบบนี้เนี่ย ผมค่อนข้างชอบ โฟร์ เค นะ ชอบบ้ามานานแล้วแหละ โฟร์ เค เนี่ย ผมก็เลยทำแต่ โฟร์ เค แล้วก็อยากจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ไปในอนาคตด้วย เผื่ออนาคตเพื่อนๆได้ตัด โฟร์ เค เนี่ย ก็ยังสามารถใช้ไฟล์พวกนี้ได้แบบคมชัดนะ เราจะได้ไม่ต้องเอาแบบ หนึ่งพันแปดสิบ ไปขยายอะไรเงี้ย แบบมัน มันไม่ใช่อะ เออ อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ก็มาดูที่วิธีการปรับแก้ไขแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเปิดที่แก้ไขให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนใส่แบบเป็นหัวข้อแล้วกันนะ ว่าเราจะใส่เป็นหัวข้อยังไง ปรับแต่งยังไง ถ้าเกิดเพื่อนๆลากไฟล์ลงมาแล้วเนี่ย ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบหัวข้อเดียวอ่ะ เออ มันเป็นหัวข้อเดียวอ่ะ แต่เราจะต้องมาใส่เป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อเองนะ อันนี้คือวิธีการใช้งานของไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะ เออ อันดับแรกเลยมาถึงนะครับ ก็คือลำดับที่ผมจะเขียนว่าลำดับที่ก็คือตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่เป็นตัวเลขนั่นแหละ ก็คือตัวเลขหัวข้อมันนะ เพื่อนๆอยากใส่อะไรก็ใส่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น ศูนย์หนึ่ง ก็คือวิธีแก้ก็คือตรงนี้นะ แต่ผมจะไม่เปลี่ยนเลขก่อน แล้วผมก็จะมาเปลี่ยนแค่ฟอนต์ ผมจะมาใส่เป็นฟอนต์ยอดฮิตของผม ฟอนต์นี้ แล้วก็ย่อลงไปหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ย ตรงนี้จะมีตำแหน่งใช่ไหม ตำแหน่งก็คือเป็นตำแหน่งของ นี่ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูแบบไล่ ไล่ ไล่ลงไปเนี่ย การ การจัดเรียงพวกการปรับแต่งตั้งค่าต่างๆเนี่ย ผมค่อนข้างจับกลุ่มแบบ ให้เพื่อนๆใช้งานได้ง่าย คือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเขาว่าตำแหน่งเนี่ย แต่ผมไม่ได้พิมพ์มาว่าตำแหน่งอะไรนะ ผมเขียนแค่ว่าตำแหน่ง เพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วแหละว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใต้ข้อความอันนี้ มันก็คือตำแหน่งของตัวข้อความ ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับตำแหน่งตรงนี้เนี่ย มันก็คือตำแหน่งของไอ้ตัวเลข ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะ แล้วก็สี สีข้อความเนี่ยมันเป็นสีของข้อความที่เป็น ศูนย์หนึ่ง นะ อ่ะ ผมจะไล่เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยสีข้อความด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นสีข้อความของตัวด้านล่างนะ ผมจะทำแยกไว้ทั้งหมดนะ เออ แต่ผมอาจจะไม่ได้เขียนว่า เออ สีข้อความของตัวเลขนะ ตำแหน่งของตัวเลขนะ อะไรเงี้ย ไม่ได้เขียนขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามผมมาตลอดแหละ จะรู้แหละว่าการใส่หัวข้อของภาษาไทยเนี่ย ผมจะใส่จัดกลุ่มค่อนข้างเป็นระเบียบนะ ผมจะเรียงเป็นระเบียบเลยแหละ เออ อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือแนะนำกันไว้ก่อนสำหรับบางคนที่อาจจะเพิ่งมาดูนะ แต่อาจจะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ผมทำไฟล์แจกมาเยอะมากๆแล้วแหละ ก็ตำแหน่ง เพื่อนๆปรับได้ สีข้อความเนี่ยก็คือสีข้อความที่เป็นตัวเลขอยู่ เปลี่ยนได้ อ่า เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีอะ เอ่อ ผมใช้สีนี้แหละ ผมว่าสีนี้กับสีขาวเนี่ยมันค่อนข้างสวย แล้วก็ เอ่อ เลื่อนลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความ ข้อความก็คือเป็นข้อความตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดู แต่ผมยังไม่เปลี่ยน ผมมาไล่ดูส่วนอื่นๆก่อนแล้วกันนะ แล้วผมจะเปลี่ยนแต่ฟอนต์ อ่า เปลี่ยนฟอนต์ อย่างนี้ แล้วก็ผมจะย่อตรงนี้ลงไปหน่อยนึง อ่า ขนาดประมาณนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ตรงนี้ครับ จัดตำแหน่งให้มันอยู่กลางๆหน่อย อ่า ใช้สายตาเราวัดเอานั่นแหละ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นสีข้อความ ก็เป็นสีข้อความของตัวข้อความคำอธิบายตรงนี้นะ สีข้อความ แล้วก็ขนาดพื้นหลังนี่ครับ ขนาดพื้นหลังนี่ครับ ปรับได้ เห็นไหม ขนาดพื้นหลังอยากได้กว้างขนาดไหนก็ปรับกันไป อ่า ผมไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็สีพื้นหลังก็คือนี่ครับ สีพื้นหลังของมันก็คือสีม่วงอยู่ตอนนี้ก็คือสีม่วงตัวนี้นะ แล้วก็ขนาดกรอบเลขหัวข้อ ขนาดกรอบเลขหัวข้อก็คือตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นของไอ้ส่วนวงกลมหัวข้อแล้ว ลองปรับกันดู ถ้าเกิดเลื่อนไปขวาเนี่ยมันก็จะใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ใหญ่มากก็เลื่อนซ้ายสุด อ่ะ ก็ประมาณนี้ เห็นไหม แต่ค่าเริ่มต้นมาเนี่ยผมตั้งมาที่ แปดสิบ อ่า มันก็สวยงาม ผมก็ไว้ประมาณนี้ แล้วก็สีพื้นวงกลม ก็คือสีพื้นวงกลมตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นสีขาวอยู่ นี่ครับ สีพื้นวงกลมนะ แล้วก็สีขอบในวงกลมก็คือสีไอ้เส้นขอบเนี่ยที่มันเป็นวงกลมอยู่ด้านใน เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูดีกว่า เออ จะได้เห็นชัดๆ นี่ครับ แล้วก็สีพื้นวงกลม อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู นี่ครับ สีพื้นวงกลม แต่ผมจะอันดูกลับไปก่อน เปลี่ยนได้นะ แล้วก็ความหนาเส้นในวงกลมก็คือไอ้ความหนาของไอ้เส้นข้างในเนี่ยแหละ คือเส้นนี้นะ ความหนาของมัน ลองเลื่อนดู อ่า หนาเกินแล้วอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ลองปรับกันดู แต่ผมไว้ขนาดนี้แหละ ผมกำลังดี ขนาดวงกลมใน อ่า ก็เป็นขนาดของไอ้วงกลมด้านในนั่นแหละ นี่ครับ ขนาด เป็นไง ปรับได้ อ่า ปรับได้หมด อ่า แต่ผมจะไว้ขนาดตำแหน่งนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเงา เงาเนี่ยผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะแยะนะ มันก็คือการปรับเงาปกตินั่นแหละ แต่มันจะเป็นเงาของภาพรวมทั้งหมดนะ เงาตรงนี้จะเป็นเงาของภาพรวมทั้งหมด ปรับแต่งได้เลยนะ เงา ปรับได้ตามปกติ เออ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการใส่แบบเป็นหัวข้อแล้วกันนะ อันนี้คือผมอธิบายถึงเรื่องการปรับแต่งต่างๆเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆทำการปรับแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะ ใครต้องการสียังไง ฟอนต์ยังไง ขนาดยังไง อะไรยังไง ปรับแต่งตรงนี้ให้เรียบร้อยในหัวข้อแรกหัวข้อเดียวก่อนนะ ปรับแต่งตรงนี้ให้ perfect ทั้งหมดทุกอย่างนะ อันนี้ผมแนะนำบอกก่อนเลยว่าสำคัญมาก เพื่อนๆปรับแต่งให้เรียบร้อยทั้งหมดตรงนี้ต้องการยังไงเราไปดูข้อความของเราก่อนว่าเรามีกี่หัวข้อยังไงต้องการยังไงให้สีเป็นยังไงอะไรเงี้ย ปรับแต่งตรงนี้ให้เรียบร้อยทั้งหมด เพราะว่าถ้าเกิดเราเพิ่มหัวข้อไปแล้วเนี่ย เราจะมาปรับแต่งทีหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะ สมมุติเราเพิ่มเทมเพลตเราเพิ่ม layer นี้เนี่ยมาอีก สอง สาม ตัว ห้า ตัว สิบ ตัวเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราอยากจะมาปรับทีหลังเนี่ย ปรับขนาดความกว้างหรือปรับขนาดฟอนต์ปรับขนาดอะไรเงี้ย เราจะต้องมานั่งไล่ปรับทุกตัวนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าอันแรกเนี่ยที่เราทำอันแรกเลยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยปรับแต่งให้สมบูรณ์ที่สุด ปรับแต่งให้สมบูรณ์ที่สุดนั่นแหละ เออ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนใส่เป็นหัวข้อแล้วกันว่าเราจะใส่ยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าของผมเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้ว ผมชอบแบบนี้แล้ว แล้วก็ผมจะมาเปิดที่เป็นหัวข้อที่ผมจะมาใส่ในคลิปนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ผมจะมาใส่ ผมก็ก๊อปมานั่นแหละ ผมก็เอามาเป็นหัวข้อตัวอย่างเฉยๆนะ เพื่อนๆไม่ต้องดูว่าเป็นข้อความอะไรแล้วกันนะ ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างในในคลิปนี้แล้วกันนะ ก็เพื่อนๆมาดูก่อนว่าสมมุติของผมเนี่ย ผมจะใส่เป็นห้าข้อนี้ลงไปในคลิปวิดีโอของผมเนี่ยแหละ ผมจะใส่ห้าข้อนี้ลงไปในหัวข้อแต่ละหัวข้อ แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ย มีข้อไหนยาวแบบยาวผิดสังเกตอะยาวผิดปกติเนี่ย ให้เพื่อนๆเอาข้อที่ยาวที่สุดสมมุตินะ สมมุติของผมเนี่ยมีข้อนี้เนี่ย มันยาว สมมุติข้อสามของผมเนี่ยมันยาว ให้เพื่อนทำการก๊อปไอ้ข้อนี้มาก่อนนะ ก๊อปข้อความทั้งหมดเนี่ย ทำการก๊อปปี้นะ แล้วเพื่อนๆไปลองวาง ไปลองวางในเทมเพลตก่อนนะว่าเราควรจะปรับพื้นหลังเนี่ยยาวขนาดไหน หรือสมมุตินะบางคนเนี่ยอาจจะปรับยาวไปเลย อ่า เราอยากได้ยาวๆ อ่า อย่างเงี้ยก็โอเค เราปรับยาวไปเลยก็ได้ แต่ในกรณีถ้าเกิดบางคนเนี่ยไม่ได้อยากปรับให้ยาวขนาดนี้ เราอาจจะเฮ้ยได้แค่นี้ไหม พอไหม อะไรเงี้ย เราจะต้องเอาข้อความที่เรามี ข้อความที่ยาวที่สุดที่เราต้องการจะขึ้นมาวางเทสดูก่อนนะว่าความยาวขนาดไหนเราถึงจะพอใจ ก็ผมจะมาใส่ในข้อความตรงนี้กด คอนโทรล วี วางได้เลย อ่ะ แต่ผมจะลบเลขออก เพราะว่าเลขผมมีแล้ว เลขผมมีเป็นหัวข้อแล้วใช่ไหม ผมจะลบออก อ่ะ อันนี้ก็คือข้อความที่ผมจะมาใส่ แล้วข้อความยาวสุดของผมเนี่ยยาวประมาณนี้ เราต้องเลื่อนพื้นหลังไปขนาดไหน เราถึงจะพอใจ เราลองเลื่อนดูก่อนนะ อันนี้คือใส่ข้อความทดลองดูก่อนนะว่าความยาวของไอ้แถบพื้นหลังเนี่ยเราจะเอาขนาดไหน เออ อันนี้เราต้องทำให้เรียบร้อยตั้งแต่ตัวแรกนะ ไม่งั้นเราต้องมานั่งแก้ทีละอันนะ เราปรับพื้นหลังให้เราพอใจก่อน ประมาณนี้ผมพอใจแล้ว แต่ผมอาจจะไม่เอายาวขนาดนี้ เพราะว่าข้อความจริงๆผมอาจจะไม่ได้ยาวขนาดนี้ อันนี้ผมก๊อปมาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ ผมอาจจะเอา อ่า ประมาณนี้ เออ แค่นี้ก็พอ อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้เนี่ย ผมความยาวพื้นหลังผมโอเคแล้ว เพื่อนๆไปดูข้อความที่ยาวที่สุดแล้วลองมาวางก่อนนะ พอเอาข้อความมาวางแล้วเนี่ย แล้วปรับขนาดพื้นหลังให้โอเคที่สุด เออ ประมาณนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นหัวข้อที่หนึ่งใช่ไหม แต่ผมจะใส่หัวข้อใหญ่ของมันก่อน หัวข้อใหญ่ก็คือประมาณว่า อ่า ตัวเนี้ย วิธีใช้ เอ ที เค ตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง อ่า ผมจะใช้หัวข้อนี้ขึ้นเป็นหัวข้อนำนะ ผมก็จะ Copy แล้วก็ผมจะเอาเทมเพลตตัวนี้เนี่ย ก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือผมจะกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ดึงขึ้นมาตัวนี้เนี่ย ให้เพื่อนทำการมาที่ Effect Control ครับ แล้วก็ทำการเลื่อน ผมอาจจะเลื่อนไว้ด้านบนสุดเลย อ่ะ ผมจะไว้ด้านบนประมาณนี้ เพื่อนๆก็กะเอานะ กะเอา หรือตัวเลขตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะใส่ให้มันเป็นเลขจำนวนเต็มก็ได้นะ สมมุติตอนนี้ สามร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ผมอาจจะใส่เป็น สามร้อย ปึ๊บ อ่ะ ให้หัวข้ออยู่ประมาณนี้ แล้วก็ลำดับที่เนี่ย ผมจะลบออก ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ลำดับที่ไม่มีแล้ว ผมจะมาใส่ตรงนี้แทน วิธีใช้ เอ ที เค อ่า ก็คือเป็นหัวข้อหลักเลย แล้วก็ผมจะเพิ่มตรงนี้ไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ได้ อ่ะ ใหญ่หน่อย เอาให้ใหญ่หน่อย หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ตัวหนาหน่อย แล้วก็เลื่อนลงหน่อยนึง แล้วก็จะปรับให้พื้นหลังเนี่ยมันสั้น ให้มันดูแตกต่างจากตัวตัวข้ออื่นๆ เออ ให้มันดูเป็นหัวข้อ อะไรประมาณนี้ อ่า พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวที่เป็นข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ย ศูนย์หนึ่งเนี่ย ผมจะเปลี่ยนสีให้มันสลับสีกับตัวหัวข้อหลักนะ สลับสีหมายถึงว่าถ้าเกิดตัวข้อความตรงนี้เนี่ยสีขาว ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ไอพื้นหลังสีม่วงเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วตรงนี้หัวข้อศูนย์หนึ่งเนี่ย ผมก็จะสลับสีกันทั้งหมดเลย เออ ให้มันดูแบบแตกต่างกันนะ เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือเป็นวิธีการปรับแต่งของผมนะ เพื่อนๆอาจจะเอาวิธีที่ผมทำเนี่ยไปลองปรับกับของตัวเองก็ได้นะ แต่ผมคิดว่ามันมันค่อนข้างโอเค ผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะ ก็คือสีข้อความอันแรกเนี่ย ผมตอนนี้สีม่วงผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวใช่ไหมเออ ไอข้อความที่เป็นสีขาวเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ผมก็เอาสีขาวนี้ไปจิ้มสีม่วงอันนี้ แล้วก็สีม่วงนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว อ่า แล้วก็ไอพื้นหลังตรงนี้เนี่ยสีม่วง ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวใช่ไหมอ่า แต่ผมจะเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมขี้เกียจมาเลือกสีม่วง ผมเอาอันนี้ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว ก็คือเอาง่ายๆ ก็คือจะสลับสีกันทั้งหมดนั่นแหละ อ่า เห็นไหม แค่เนี้ย สลับสีกันละ อ่า พอสลับสีเสร็จแล้วใช่ไหม ง่ายๆเลย ผมก็จะทำการเลื่อนตรงนี้ให้มันชนกับด้านบน อ่ะ อย่างไอตัวบนสุดเนี่ย ตำแหน่งมันอยู่ที่สามร้อยใช่ไหม ไอตัวถัดมาเนี่ย เราก็ลองดูว่าเราจะใส่มันเท่าไหร่ดี เมื่อกี้สามร้อยกับตรงนี้ห้าร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ ผมอาจจะเอาให้มันเป็นจำนวนเต็มก็คือห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ อ่ะโอเคไหมถ้าโอเคเราก็จำค่ามันไว้ว่า ไอตัวบนสุดเนี่ยสามร้อยไอตัวที่สองเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห่างกันประมาณสองร้อยห้าสิบอ่ะเราก็จะใช้ค่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยในตัวที่ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าอ่ะเราจะใช้ห่างกันที่สองร้อยห้าสิบนะมันจะได้เป๊ะที่สุดเออเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่งกะทีละตัวว่าแบบเอ้ยความห่างมันจะเท่ากันไหม เท่าไม่เท่าอะไรกันยังไงเนี่ยเราใช้พิมพ์ค่าไปเลยนะมันจะได้เป๊ะที่สุด อ่ะ พอเราข้อหนึ่งเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนข้อความใช่ไหมข้อความมันก็คือตรงนี้เทน้ำยา เพื่อนๆมีข้อความอะไรก็ใส่ลงไปนะอ่ะเทน้ำยาลงในหลอดตัวอย่างให้ถึงจุดที่กำหนดอ่ะอันนี้ข้อที่หนึ่ง อ่ะแล้วเราก็กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างเราก็ดึงลงมาอีกตัวหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ค่าตรงนี้ไปบวกไปที่สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ บวกสองร้อยห้าสิบก็เป็นแปดร้อยถูกปะแปดร้อย อ่าเห็นไหมแล้วเราก็มาเปลี่ยนลำดับที่เป็นเลขสองแล้วก็เอาข้อสองมาวางอ่า เห็นไหมแค่นี้เอง ข้อสาม แปดร้อยบวกสองร้อยห้าสิบก็เป็น หนึ่งพันห้าสิบ อ่าแล้วก็ อ่าไอ อันนี้ข้อความเมื่อกี้ผมก๊อปมาผมเอาตรงนี้มาใส่ ลำดับที่เป็นสาม นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อ่ะอันนี้ก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ข้อสี่ อ่าไปแบบเร็วๆนะ มันไม่ได้ยากเลยแต่แค่แบบเพื่อนๆอาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันทีแรกนิดนึง อ่าเห็นไหม ง่ายๆ อ่านี่ครับแค่นี้เองเห็นไหม ง่ายๆเลยเราไม่ต้องแบบ อะไรเยอะแยะเลยอ่ะอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าเพื่อนๆอาจจะต้องคำนึงตัวแรกให้ดีที่สุดว่าเราควรจะ ปรับยังไงใส่สียังไงปรับแต่งตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยเราอาจจะต้องดูตัวแรกแล้วก็ตัวต่อๆไปเนี่ยเราแค่ก๊อปใส่ก๊อปใส่แค่นั้นเองนะเราต้องคำนึงตัวแรกให้ดีที่สุดถ้าเกิดตัวแรกเราไม่ดีเนี่ยเราต้องมานั่งปรับทีละตัวเนี่ยแล้วเราจะมาแก้ทีหลังเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างเยอะอยู่นะเออผมก็เลยแนะนำว่าตัวแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะ ทำให้มันเป๊ะที่สุด หรือจริงๆตรงนี้เนี่ยเราอาจจะให้มันชิดกันอีกหน่อยก็ได้แต่ไอตัวหัวข้อหลักกับตัวข้อย่อยๆเนี่ยให้มันห่างกันหน่อยนึงก็ได้คือไอข้อสองเนี่ยอาจจะชิดข้อหนึ่งขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็ได้เนี่ยแต่ละข้ออาจจะชิดให้มันอีกหน่อยนึงให้มันชิดกันอ่ะแล้วก็ให้หัวข้อหลักกับหัวข้อย่อยๆเนี่ยห่างกันสักนิดนึงอะไรประมาณนี้เออก็สามารถปรับแต่งกันได้นะหรือไม่ไปลดตัวเลขเนี่ยขนาดตัวเลขเนี่ยสามารถลดได้นะ ก็คือตรงไหนวะ นี่ครับ ใครอยากจะไปปรับเออ เอออย่างนี้ก็ดีนะให้ตัวเลขมันเล็กอ่ะเออเดี๋ยวผมปรับเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดไม่ปรับตั้งแต่ที่แรกเนี่ยเราต้องมาปรับทีหลัง เราก็ต้องมานั่งปรับทุกตัวเออประมาณนี้ ถ้าเกิดเราอยากได้ตัวเลขเล็กลงอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนๆอาจจะต้องไปเลื่อนตำแหน่งของมัน ให้มันชิดกันอีก เออ ให้มันชิดกัน เพราะว่าตอนนี้มันห่างกันใช่ไหม อ่ะ สมมุติ เออ อันนี้ แปดร้อย แล้วเหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบ โอเคไหม เหลือ เจ็ดร้อยหกสิบ ไปเลย อ่า โอเคเนี่ย ความห่างประมาณนี้ผมว่าโอเค ก็เท่ากับว่าเราจะลดไป สี่สิบ สี่สิบ ตัว ตัวถัดมาเนี่ย เราก็ต้องลบไป แปดสิบ ลบ แปดสิบ ก็เท่ากับว่าตัวนี้ก็เหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่า เห็นไหม มันจะเป๊ะอย่างเงี้ย เรา เราต้องบวกลบให้ได้ ตัวนี้ก็เหลือเป็น หนึ่งสองสองศูนย์ ไม่ได้ ผิด เราต้องลบไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อย ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า เป๊ะ อันนี้ก็ต้องลบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เออ นี่เป็นไง สวยงามเลยอ่ะ สวยเลยอ่ะ เออ ความห่าง ความเป๊ะอะไรประมาณนี้ ผมว่าดีเลย แล้วก็ลองเลื่อนดูว่าจะเป็นประมาณไหน นี่ครับ เป็นประมาณนี้ แล้วก็เราอาจจะไปแบบเลื่อนให้มันเหลื่อมกันอะ ให้มันเหลื่อมกันอะ มันก็จะดูดีนะ สมมุติอะ เราให้หัวข้อมันขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาไอ้ห้าอันล่างเนี่ย เลื่อนออกไปประมาณนี้ เราให้หัวข้อมันขึ้นมาก่อนว่า อ่า วันนี้นะ เราจะมาพูดถึงวิธีการใช้ เอ ที เค ตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง อ่า แล้วก็ข้อหนึ่งเริ่มขึ้นมา แล้วผมจะเลื่อนให้ข้อสองกับข้อหนึ่งห่างกันสัก สิบห้า เฟรมแล้วกัน วิธีการไปที่ สิบห้า เฟรมก็คือกดชิปค้างแล้วก็ลูกศรสามที หนึ่ง สอง สาม เลื่อนข้อสองมา แล้วก็ชิปลูกศรสามที หนึ่ง สอง สาม เลื่อนออกไป ชิป หนึ่ง สอง สาม เลื่อนออกไป หนึ่ง สอง สาม เลื่อนออกไป ก็คือเราจะให้มันเหลื่อมกันนั่นแหละ เอาง่ายๆ มันจะได้ขึ้นมาแบบ เออ หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม เออ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ เห็นไหม อย่างนี้เลย สวยงาม อ่ะ มีค้าง นี่ เออ พอเพื่อนๆทำได้ประมาณนึงเนี่ย เพื่อนๆ render นะ แล้วก็ลองดูว่าโอเคไหม เห็นไหม เออ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการใช้งานแบบเป็นหัวข้อนะ จริงๆ ไอ้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเอาไปใช้แบบ สมมุติเพื่อนๆพูดอะไรก็ช่างแล้วเราต้องเป็นแบบขั้นตอนอะ เออ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง เราพูด เราถ่ายคลิปนั่งพูดอยู่ หรือเราทำอะไรก็ช่าง เราตัดคลิปที่เรามีขั้นตอนอะ เพื่อนๆอาจจะเอาตัวนี้เนี่ยไปขึ้นทีละตัวก็ได้นะ ขึ้นทีละตัวหมายความว่า เราพูดถึงข้อที่หนึ่ง เราพูดถึงหัวข้ออะไรอยู่อะ เราเอาตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปขึ้นเหมือนเป็น lower third อะ แจ้งอยู่ว่า อ่า ตอนนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงหัวข้อที่หนึ่ง แล้วเราก็อธิบาย อธิบาย อธิบาย แต่เรายังอธิบายหัวข้อที่หนึ่งอยู่ เราก็ขึ้นเป็นข้อที่หนึ่ง แต่เราขึ้นเป็นแค่หัวข้อหลักๆนะ เออ สมมุติ สมมุตินะ ผมไม่รู้หรอกว่า อ่ะ มันต้องอธิบายยังไง แต่สมมุตินะ เทน้ำยาลงในหลอดตัวอย่างให้ถึงจุดที่กำหนด อ่ะ สมมุติเป็นตัวนี้แล้วกัน อ่ะ เอาง่ายๆเลย สมมุติเพื่อนๆกำลังพูดอยู่ขั้นตอนการใช้ เอ ที เค เนี่ย อ่ะ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละมาขึ้นแบบนี้เลย ขึ้นแบบนี้ สมมุติขั้นตอนที่หนึ่ง อ่ะ เราจะเทน้ำยาลงในหลอดตัวอย่างให้ถึงจุดที่กำหนด อ่ะ แล้วเพื่อนๆก็อธิบายกันไปว่า เออ เทถึงตรงนี้นะ ทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ อ่ะ เราพูดถึงในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งอยู่ เนี่ย เพื่อนๆก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็อธิบายขั้นตอนที่หนึ่งว่าทำอะไรอย่างไงบ้าง อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็ขึ้นไอหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยค้างเอาไว้ ค้างไว้เพื่อที่จะให้คนดูรู้ว่าเรากำลังพูดถึงหัวข้อที่หนึ่งอยู่ เออ อะไรประมาณนี้ มันก็เหมือนกับเป็น lower third ตัวหนึ่งที่แบบไว้ขึ้นอธิบายข้อความอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นการใช้อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง หรือจะไปขึ้นไว้ด้านบนด้านล่างด้านไหนก็ไว้กันไปได้หมดเลยนะสำหรับเทมเพลตตัวนี้นะ เออ ผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างสวยงามนะ แล้วมันก็แบบ เออ เพื่อนๆมีไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีอ่ะ แบบเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง keyframe เอง เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งทำใน After Effects เอง สามารถโหลดไปเก็บไว้แบบยังไงก็ได้ใช้อ่ะ ผมว่าพวกขั้นตอนต่างๆ การขึ้นขั้นตอนอะไรพวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับมีประโยชน์หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนไฟล์เทมเพลตมีประโยชน์ไหมชอบไม่ชอบยังไงอยากได้แบบไหนต้องการปรับตรงนั้นตรงนี้อยากได้รูปแบบนั้นรูปแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือเอาจริงๆเนี่ยพิมพ์มาแค่ว่าแบบคลิปมีประโยชน์มากๆเลยค่ะคลิปมีประโยชน์มากๆเลยครับแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมีอะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะมาทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ